ผมจะทำการวัดซ่อมพัดลมตัวนี้นะครับ เป็นพัดลมที่เขาแขวนตามฝาผนังบ้านนะครับ คืออาการเขา เรียกว่าไม่หมุนนะครับ เวลาเสียบไฟแล้วจะเงียบ ก็เลยผมต้อง ดูว่าจะเสียตรงส่วนไหน ก็ผมจะใช้มิเตอร์ วัดดูนะครับ จะดูว่าตัวเลขจะขึ้นไหมครับ ผมจะทดลองครับ ผมจะกดเบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 ทดลองดู ถ้ามีตัวเลขขึ้นก็น่าจะเสียส่วนอื่น แต่ถ้าว่าไม่ขึ้นเลยนะครับ ก็เป็นไปได้ว่า ฟิวส์ขาด เป็นแน่เลยครับ เดี๋ยวผมจะแกะ ตรงหัวมอเตอร์ดู ส่วนมากก็ผมวัดแล้วไม่เกิด ตัวเลขขึ้นนะครับ ก็พัดลมส่วนมากจะเป็นแบบ ฟิวส์ ขาดบ่อยนะครับ แต่ละตัว ก็จะมีฟิวส์อยู่ตัวหนึ่งนะครับ ฟิวส์แบบชนิดกลมมั่ง เหลี่ยมมั่งก็แล้วแต่ ใส่ได้เหมือนกันหมดครับ แต่ผมจะทำการถอด มาเช็คดูอีกที ผมจะใช้สว่านแบบ ขันจะได้มีความรวดเร็วหน่อย ก็จะ ทันสมัยขึ้น ไม่ต้องขันให้ เสียเวลามาก เนี่ยผมก็ต้องถอดออกมาดูตรงช่วง ของข้าวต้มมัดหรือก็เรียก ขดลวดทองแดง เพราะฟิวส์เขาจะอยู่ตรง จุดนี้ และมีอีกตัวนี้ผมไขไม่ออกขันไม่ออกต้องใช้ไขควงตอก กระแทกหน่อย จะได้ออกได้ เพราะบางตัวก็แน่น ก็เลยต้องใช้ระบบนี้ การถอดมาเช็คดูของผมก็ จะถอดแบบนี้เลย นี่ครับ เนี่ยผมจะดูตรงส่วนที่ ตัวที่เขาวางฟิวส์ มันจะตัดออกนะครับ เวลาแกะตัวนี้นะครับต้องดูด้วยว่า ก็สายยาให้ชำรุดนะครับหรือเราใส่ไว้ก่อน เพื่อกันการ หลุดขาดได้เพราะว่าเส้นเขาเล็กนิดเดียว อาจจะเราทำ เผลอทำขาดได้ก็ ต้องค่อยระวังนะครับ นี่ผมจะดูตรงนี้แหละครับ น่าจะเป็นฟิวส์นะครับ เพราะว่ามีความแตกต่างจากจุดอื่นเดี๋ยวผมจะตัดเลย และจะแกะออกมาดู นี่ครับฟิวส์จริงด้วยครับ เป็นฟิวส์ตัวเดียว เดี๋ยวผมจะวัด ผมจะตั้งไปที่เสียงดู ว่ามีการเชื่อมต่อกันดีหรือเปล่า แต่ในการวัดนะครับก็ไม่มีครับ ตัดการเชื่อมต่อเพราะว่าฟิวส์นี้เกิดขาดไปแล้ว ผมก็ต้องทำการเปลี่ยน ตัวใหม่แต่ว่าตัวที่ผมจะเปลี่ยน ก็ไม่มีแบบกลมผมก็จะใช้แบบเหลี่ยม ใช้แทนกันได้ครับเพราะว่าแล้วแต่ว่า ใช้เป็นตัวเหลี่ยมหรือตัวกลม เดี๋ยวผมจะทำ ใส่ท่อ กัน เป็นท่อกันความร้อน แต่คงจะบากออกหน่อยนะครับเพราะว่าการใส่ อาจจะเกิดการ เวลา ยาวเกิน แล้วผมจะเชื่อมตะกั่วใส่ไม่ได้ ก็ต้องทำการบากออกมานิดหนึ่งให้พอ ออกปลายแบบทองแดงออกมาพอจะเชื่อม ต่อกับ ฟิว ของพัดลมได้ ต้องเชื่อมตะกั่วนะครับ เพื่อความแน่น ต้องใส่น้ำยา ที่ได้เกิดการเชื่อมเกิดความร้อนและเชื่อม ได้ง่ายนะ ใช้ตะกั่ว การเปลี่ยนใส่ก็แล้วแต่ความถนัดนะครับ ผมก็ใส่ไปให้แต่ว่า พัดลมเกิดการใช้ได้ จะตัดท่อสวมแบบพอประมาณ ส่วนอุปกรณ์อื่นๆก็ อย่างบูทก็แกนก็ยังใช้ได้นะครับ ยังไม่หลวม แต่ว่าเกิดการขาดฟิวอย่างเดียว ผมก็จะทำการเชื่อมติด แล้วก็หยอดน้ำมันก็ใช้น้ำมันจักรเพื่อหยอดการหล่อลื่นแล้วก็ทำความสะอาด สิ่งสกปรกหน่อย แกนกับบูทนะครับ ผมจะใส่สายรัด ประกับให้แน่น ผมจะใส่น้ำมัน จะประกอบเข้าที่เดิมคืน ก็พัดลมตัวนี้จะเปลี่ยนแค่อย่างเดียวนะ แล้วก็ค่อยทดลองดู ผมจะเอาเข้า ประกอบเข้าเหมือนเดิม ขันน็อตให้แน่น ผมจะเคาะให้รอบเบาๆ เพื่อการเข้า ที่เข้าทาง ของแกนหมุน เดี๋ยวผมก็จะ ทดลอง ว่า ไฟขึ้น ไฟจะขึ้นหรือไม่ ก่อนที่ผมจะไปเสียบ ทดลองใจผมจะลองวัดดูก่อนครับ นี่ผมจะตั้งผมจะเอา มา สายผมจะ ปรับไปที่ 2,000 โอห์ม เพราะว่าให้ตัวเลขได้ขึ้นครับถ้าต่ำกว่า ตัวเลขเขาจะไม่ขึ้นก็เลยต้องประมาณ ที่ 2,000 โอห์มขึ้นไปนะครับ ผมจะแตะไว้ที่ 2 ที่ตัวเสียบทั้งสองด้านนะครับแล้วผมจะลอง เปลี่ยนเบอร์ดูนะครับ ว่าตัวเลขจะขึ้นแต่ตัวเลขขึ้น เบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 จะมีค่าไม่เท่ากันนะครับเขาจะมีค่าห่างกัน นี่ครับ ตัวเลข จะขึ้นห่างกัน จะไม่เท่ากันนะครับทั้ง3เบอร์ มีขึ้นมากก็ขึ้นน้อย แล้วก็ปานกลาง นี่ก็แปลว่าพัดลมนี้ที่ผมใส่ฟิวส์ไปแล้ว ใช้ได้ตามปกติเลยนะครับ และเดี๋ยวผมจะทดลอง การเสียบ ไฟ ดูนะครับ นี่ครับ แล้วก็โอเคครับใช้ได้ปกติ